ตอนนี้ครับ กำลังเดินขึ้นรถครับ อ่าวันนี้ คราวนี้ก็เวลา จวนจะสามโมงแล้วครับ เห็นอยู่ครับ นะครับขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถ ได้หรือครับจ็อกจ็อกกี้ ครับ ครับตัวงานของเรา
ต้องใส่มือด้วย
พิธีกรเฉพาะกิจของเราโผล่ครับ มาแล้ว เรามีพิธีกรของเราแล้ว มีหลายคนครับขึ้นรถไปแล้ว
ไปรอแล้ว
โอ้รอแล้วเนาะ ปาดบ่มีบ่มีหอนหูกลุ่มขน ใส่ เอ พี เอฟ ยังวะ เอาไม่ด้วยล่ะ ยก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  เอ้านี่ทายไปนี่ ที่จะไปตัดต่อ เจอกันอีกแล้วครับสำหรับพี่พิธีกรเรา
ไปติ๊กต็อกที่เขื่อนอุบลรัตน์
วันนี้ป่วย ให้เราวะ อะไรก่อนให้เราวะ
ตัวดีโบกันกินเซเว่นเอ็กได้
โอเคมาเราไม่มาเราไม่มาเรา
จะต้องทำใจนะครับ
ไม่ได้เส้นไม่ได้เส้นเสียนักเรียนไป เล่นเลยเสียจังหน่อย
วันนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าเรามาทำอะไรกัน แต่ก็มีห้องประชุมเล็ก ๆ นะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูกัน
คันแม่นสั่งไว้ก็สิได้เฮ็ดอาหารไว้ท่าอยู่ครับ ติดตามนะครับ คิดว่าผู้ กินบ่เป็นดอก งาม คือผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นลูกชาวนานะครับ เป็นเกษตรกร ถึงแม้ผมจะเรียนเป็นครูไปในอนาคต แต่ผมก็คิดว่าเมื่อเรียนไปแล้ว ผมก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านนอก ผมจะทำนาทำไร่นะครับ ผมจะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร ก็ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะกลับมาที่นี่ อาจจะกลับมาพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาของผมในอนาคตนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับปรบมือแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านวิทยากรแล้วก็อาจารย์ในตอนนี้ครับครับ
เกิน ห้ามเกินแต่ละคนห้ามเกินสี่วิครับเกิน เอาเอาเอาสัมภาษณ์นะยาย่ากับณเดชน์หน่อยมามาอะไรครับวันเนี้ย
วันนี้แบบปกตินะคะ แบบเดินพรมแดงแบบวันนี้แบบมาเดินแบบขากล้องแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะค่ะ
โอ้ อืม
<laughs> ค่าตัวแพงมากเลยนะคะ
มือใส่กล้องคุณเพื่อน ถืออย่าบอกว่าอย่าถือ
อะไรครับเนี่ย
กินหลายบ่ได้
ผลไม้
ผลไม้ปลา
มะขามหวานแต่กินตอน ไม่สุกกินแต่เปรี้ยว
รสชาติเป็นไงครับ
หวานครับหวานหวานหวาน
ตาหวาน
หวานมาก ดูตา
ยังไงก็จะถ่ายแต้มให้ได้ บาทครับสิบบาท
บาทครับ
บาทขึ้นรถเหรอ ผมไม่เคยหิวข้าวเลยใช่ไหมเนี่ย
เอามาเอามายี่สิบบาทแล้ว
เร็ว
เดี๋ยวไว้เนาะ
มันเลือกถูกเลย
โอเคนะครับ
สักวันสักคนที่เธอเคยไว้ใจที่ตอนสุดท้ายไม่ เป็นอย่างฝัน มันไม่มีอะไรสวย
มันอิ่มป่ะเนี่ย
วันนั้นฉันเคยคิดว่าชีวิตฉันมัน
วิดีโอ
ไม่ยังคงรักเธอสุดหัวใจไม่เคยเสียดายที่ชีวิตฉันเคยได้รักเธอ
หนึ่งสองสาม
และไม่บอก
ฉัน อ่านแล้วเนี่ย
ก็รู้เธอให้เปรียบทั้งโลก
คุณแบมโอเคไหม
ไว้
คนนี้ไม่โอเคคนนี้ไม่โอเค
แต่คนนี้คนนี้ไม่โอเคแต่สวย
สวย
ที่เธอแต่โลกนี้ไว้
เออแต่วิดีโอนี่สวยอยู่
แล้วไปในชีวิต เย้ โลกในวันนี้ ยังตรงนี้ตรงนี้ แม้จะเหลือเท่าไรแม้จะเหลือ
ของภาษาแขกครับนั่งด้วยกัน วิดีโอ วิดีโอ วิดีโอ
ตอนนี้เขากำลังที่มากินข้าวอยู่เขื่อนอุบลรัตน์แห่งนี้ ซึ่งแบบบ่ได้กินข้าวมาแต่เช้าเรากับเพื่อนหมู่ๆกะ อยากกินข้าวหลายเราก็เข้ามากินข้าวกัน
สำเนียงได้นะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะมากินข้าวกันนะคะนี่ไงปลาเผา
แอป
ปลาเผาปลาเผา
อย่าเว้าอย่าเว้า
วิดีโอนะ วิดีโอ
เอ้า
ถ่ายวิดีโอก่อน
ถ่ายไปหมดแหละ
โอ้ยใครจะไปใช้ช้อนจะพูดอะไรให้ฟัง อัน
เบสอร่อยไหมเบส
หมู
อร่อยมาก
มันมันจะแบบแบบ
ไม่เคย
แบบกึกกึกแบบมันจะแข็ง
สเต็ก
โอ้ยแบบ
สเต็ก
ก็กินใส่มือกิน
เหมือน
แบบ
ทำเหมือนอาหารชั้นสูงเลยนะ คนป่วยกินข้าวแซ่บไหมคนป่วย อืมถ้าทางจะแซ่บ
อย่าพูดคนป่วยสิ
อัดวิดีโอเหรอ
ใช่ ฉีกให้ดูหน่อยดิ ฉีกมันฉีกปลาแดก
กุยกุยเอาลงไปกินตรงนู้น เอาลงไปกินตรงนู้น
อ๋อร้อน เอามีดมา เฮ้ยเลิกถ่ายดีกว่าอร่อยมากอะไรนะถ่ายแล้วต้องไปลงเฟซบุ๊กก่อนอ่ะ เออ กินไก่เดี๋ยวครับก่อน
ทำย้ายใหญ่
เอาไปทำเอาไปทำเป็น
อยากให้มือ
นั่นน่ะ
ไม่ได้ล้างไงก็เลยไม่เอาล้างเลย ล้างแล้วนะบีทเขาล้างปอทาเล็บ แอบเบล <laughs>
แต่ที่บ้านไม่เป็นอย่างนี้นะ มุมนี้ปอสวยๆ เอ๊ะ เอ๊ะกินตีน
จะหลับไม่ลง อยากให้เธอง่วงนอน อยากให้เธอเข้านอน เธอต้องนอนเพราะเราเป็นห่วงเธอ เธอต้องนอนเพราะเธอเหนื่อยมาทั้งวัน เธอต้องนอนให้ร่างกายได้พักผ่อน ถ้าเธอไม่นอนเดี๋ยวจะเป็นร้อนในในปากเธอ เพลงนี้เพื่อเธอไม่อยากให้เธอเป็นร้อนใน เพลงนี้เพื่อเธอเป็นร้อนในแล้วไม่ดี เพลงนี้เพื่อเธอยาขมอุดมนั้นไม่มี แต่จะให้ดีขอเธอจงเข้านอน
อยากจะขอแก้ไข เรื่องราวของเรา กับสิ่งที่ฉันพลาดพลั้งแค่อยากให้เธอ
จุดเส้นจุดสายครับถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็ถึง จุดที่เราเคยขึ้นรถตอนเมื่อเช้าแล้วนะครับ ก็เป็นการสิ้นสุดสำหรับการไปทัศนศึกษาที่จังหวัดขอนแก่น นะครับ
โอ้ยเห็น
แป๊วยังโซมเหมือนเดิม
โอ้ยเห็นไหมหาร้านอาหารเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ
แก้วเสียงนี่ใสมาก
ใช่เสียงดีมากเลยค่ะ
เดือสตาร์แปดแล้วนะ
เดี๋ยวสตาร์เดี๋ยวจะไป
อืม
คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยมันชอบจับมือตลอดอ่ะ
สงสัยเอจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว
อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉัน